เรากำลังจะขึ้น อะไรนะ Bangkok Eyes
มันน่าจะชื่ออะไรอ่ะ
นี่แหละ
เจ้าพระยาอาย
โอ้
อะไรอย่างเงี้ยเนอะ
ดูบรรยากาศนะคะ
อุ้ยเสียวระวังกระเป๋าหล่น <laughs> นี่ยังแค่นี้นะถ้าเกิดมันโป๊ะๆข้างล่างแย่เลยนะ
เขาต้องเปิดแอร์ป่ะ
เออทำไมหายใจไม่ออก อ่าแล้วมันก็จอดอยู่อย่างนี้ มีไหนวะ เจ้าพระยาอยู่ข้างหลังนะคะ นี่โกดังเจ็ด
เสียวอ่ะ นี่ไงบ้านเก่าอ่ะเนี่ย
อืม
โอ้ สวยนะเนี่ย
อืม
มองจากมุมนี้แบบน่ากลัวน่าจะมีอะไรโผล่
ถ้าถ้ามาตั้งแต่ตอนช่วงห้าโมงเย็นหกโมงเย็นก็ ก็สวย
เนี่ยเขียนฐานปะถ่ายป้ายอะลูกเอเชียที
เรียบร้อยแล้วตื่นเต้นไหมคะ
รอหอ
โอ้ เยี่ยมมาก เหมือนเหมือนอยู่ในลอนดอน
คุ้ม โอ้ยน่ายายภาพหน้ามาวะ
เออหนูกลัว
คงจะกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดน่าดู
<laughs>
อุ้ยน่ากลัวว่ะอู้
เอ้ยมุมมุมอยู่
ขึ้นมาแล้วนะคะ โอ้โห
มาเจียวอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเราถ่ายรูปกันดีกว่า
เสียวล่วงวะ
มาเจียวอุ้ยมุมมุมมองมุมโอ้ยมันเสียวอ่ะ
อุ้ยน่ากระโดดลงไปเนาะ
ขนลุกอ่ะ
อย่ามองข้างหลัง
หนูพยายามจะไม่มองนะเนี่ย พยายามจะถ่ายรูปเล่นดีกว่า
โอ้ยตอนเนี้ยตอนเนี้ยกำลังจุดพีคเลยเนี่ย แล้วเดี๋ยวกำลังจะลงนะคะ
โอ้โห ไม่ดูค่ะ ไม่ดูไม่สนใจถ่ายรูปดีกว่าค่ะ
โอ้โห เฮ้ยไม่เอาเขาจะอยากได้ลูกมั่งอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่อยากมองอ่ะ
สุดยอดตอนนี้เราอยู่ที่บนสุดแล้วนะคะ
อย่าพูดได้ไหม
ดูดูดู
อย่าขยับ
เออ แล้วบอกจะเอาสามรอบอ่ะ
ถ่ายรูปดีกว่า ถ่ายรูปดีกว่า
อุ้ยแต่มุมสวยจริงๆอะนะ